ที่เปิดขวดคอลเลกชัน2ครับ ยังเป็นเศษไม้เหมือนเดิมนะ แต่สิ้นปีแล้วผมยังเคลียร์ไม่หมดเลย เดี๋ยวจะพยายามทำเท่าที่ทำได้นะครับ รู้สึกว่าทำอะไรแบบนี้แล้วแบบพี่ๆชอบดูกันมากเลยนะ จัดไปสัก 5 แบบแล้วกันครับ ส่วนชิ้นนี้ผมจะทำเป็นแบบ 2 in 1 คือสามารถเปิดขวดแล้วก็เป็นตัววัดระดับน้ำได้ด้วยครับทำงานมาเหนื่อยๆบางทีเราก็ได้ยินเสียงโบ๊ะอย่างเงี้ยก็มันก็รู้สึกดีแล้วใช่ไหมครับ ที่เห็นในคลิปเนี่ยผมจะใช้เป็นไม้ 3 ชนิดนะครับ ก็คือเหลือจากการที่ผมทำตัวเขียง 3D แหละ มีไม้วอลนัท ไม้เมเปิล ไม้เชอร์รี่ แล้วก็หมดแล้วครับ มีแค่ 3 ชนิด เป็นลายเดียวกันกับที่ทำเขียง 3D แหละครับ จริงๆอ่ะตั้งใจว่าจะทำแค่ 4-5 ชั่วโมงนะงานชิ้นนี้น่าจะเสร็จแต่ซัดยาวจนมืดเลยครับ งานบางอย่างถึงแม้ผมจะทำเล่นๆแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรเยอะ คือเราทำไว้ใช้เองเนี่ย แต่พอไปเห็นแบบ defect นิดหน่อยเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ ต้องแก้ ต้องเปลี่ยน ต้องโป๊เหมือนมันติดนิสัยไว้แล้วครับตอนนี้ กลายเป็นว่างานเล็กๆน้อยๆแม้กระทั่งตัวงาน demo งานตัวอย่างให้ลูกค้าดูเนี่ย มันต้องคุณภาพ 90% มันเลยกลายเป็นว่างานทุกอย่างมันใช้เวลาเยอะหมดเลย บางคนที่เพิ่งผ่านมาเห็นคลิปผมนี่คง เอ๊ะ นี่มึงลงทุนกับเครื่องมือขนาดนี้เพื่อมาทำที่เปิดขวดแค่นี้เหรอ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับที่คนจะมองแบบนั้น แต่ผมพูดจริงๆนะว่างานลักษณะแบบนี้มันไม่ค่อยมีคนมาเสียเวลาทำกว่าจะต่อไม้ติดกาวรอให้แห้ง แล้วเอามาตัดแต่ง คือมันเสียเวลาเลยครับ นี่แหละมันเป็นสิ่งเล็กๆที่คนไม่ค่อยอยากทำใช่ไหม มันทำยากเสียเวลา มันเลยมีมูลค่าครับ ล่าสุดมีคนเรียกผมว่าพี่เขียงแล้วนะ คือผมชื่อเพียรนะครับ ภาคเพียร ถ้าเรียกยากนี่ก็สุดหล่อก็ได้ครับ ทักกันง่ายๆ อันนี้พูดเล่นนะครับ ตรงกลางเนี่ยผมจะเซาะเป็นรูลงไปนะครับสำหรับใส่ระดับน้ำจิ๋ว มันอาจจะไม่ได้เป๊ะนะ เพราะผมทำได้แค่แบบ calibrate เบื้องต้นนะครับ เอาไว้แก้ขัดหน้างานที่แบบหยาบๆนิดหน่อยได้อยู่ครับ แต่หัวใจหลักมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น คือเราโฟกัสตรงที่เปิดขวดมากกว่าครับ <laughs> ผมจะลงเป็นแว็กนะครับ ตัวนี้ให้ลายไม้เขาโชว์เด่นขึ้นมา ใส่ตัวเพจที่เปิดขวด และก็ระดับน้ำจิ๋วเรา จริงๆต้องมีแม่เหล็กด้วยนะ แต่ของยังมาไม่ถึงครับ เดี๋ยวค่อยเอามาติดทีหลังแล้วกัน เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับที่เปิดขวด 2 in 1 สามารถเป็นระดับน้ำได้ด้วย ถ้าพี่ๆสนใจเครื่องมือหรืออุปกรณ์ตัวไหนที่อยู่ในคลิปก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาพิกัดมาปักให้อีกที เดี๋ยวไว้เจอกันคอลเลกชันถัดไปครับผม